น่ากลัวมากใครอยากรู้ ใครอยากรู้
ขอก่อน
ฉ่ำจริง ระหว่างนี้ก็ร้องไห้กันไปก่อนนะคะเพลง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะแป๊บนึง ขอตั้งใจกรีดอายไลเนอร์แป๊บนึงนะคะ
<laughs> ระหว่างนี้ร้องไห้รอกันไปก่อนนะคะ ไม่คือ ก็เมื่อวานก็ไปใช่ไหมมันก็จะมีความสนุกเกินเหตุไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ keyword คือคำว่า ชีหลับ แต่มาไม่บอกนะว่าใครหลับแต่ว่า keyword คือคำว่าชีหลับ ชีหลับ ชีปลุกไม่ตื่น ชีหลับชีง่วง
ชีน็อก
ชีทิ้งตัวนะคะ keyword คือนี้แค่นั้นแหละไม่บอก เพราะว่าพูดมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าชีหลับ
ชีเสิร์ฟแบบ sleep อะ
ชีเสิร์ฟ sleep ชีเสิร์ฟง่วง morning ตอนเที่ยง morning นะคะ นี่คือเอาจริงๆคือเราทำกันมาได้ดีมากตั้งแต่แรกใช่ไหมแบบว่า มันกำลังสนุกแหละแล้วมันมีการเกิดเหตุไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันแบบว่าอาจจะแบบ อาจจะยกกันบ่อยเกินชีเลยเสิร์ฟหลับ Have you eat breakfast yet? No, not yet. I'm hungry like right now. Have you eat anything yet? ทุกคนกินข้าวหรือยัง น่าอยากเจอขอบคุณนะคะ ชีเสิร์ฟหลับเวอร์ หลับหนึ่งไม่ว่าหลับสองนี่สิ <laughs> หลับหนึ่งไม่เท่าไหร่หลับสองนี่พอเลย
เอาตรง ได้ปะ
ขับได้ค่ะแม่ โอ้ยขอบคุณแมงกะพรุนค่ะแอบเห็น
ตรงนะคะ
หิวข้าวค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย น้องตื่นดีหรือยัง น้องตื่น
น้องตื่นแล้ว
แล้วแต่ถามว่าตื่นดีไหมมันก็ไม่ 100% นะคะ
ขอดูหางอะไรนี้ก่อน ค่อยเก็บรายละเอียด
จะกินอะไรขอลอก นั่นน่ะสิยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรอ่ะ รับสายหน่อยขอไปคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ รับสายหน่อยขอไปคืออะไรอ่ะแม่ ไม่ตกเตียงทุกคนเมื่อคืนหนูโอ้โห ชีแบกนะคะเมื่อคืนอ่ะชีเสิร์ฟแบกนะคะ
ชีเสิร์ฟหาม
ชีเสิร์ฟแบกเมื่อคืนคือชีเป็นแทงนะคะว่าไม่ได้นะเมื่อคืนคือชีเก่งมาก เมื่อคืนชีเก่งมากกำลังจะไปไหนคะไปอาหารสปอนเซอร์หาสปอนเซอร์ค่ะ คือชีพาเพื่อน กลับมาได้ 100% ชีหาม ได้ข่าวนวลเนีย หนูไม่ได้พูดนะพี่นวลเนีย หนูไม่ได้เป็นคนกระจายข่าวนี้นะคะ คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคือถามว่าแบกไหมก็เราเป็นคนที่สติดีที่สุด
<laughs>
แล้วเป็นการ คือใช้คำว่าลากก็ได้อะลาก
พยุง
พยุง
เปลี่ยนไป
เอามาตอด
มาตรงไปแล้วนะครับ
เซ็กซี่
เปลี่ยนเพลงให้แล้วนะโบราณเลย
นอดี
นอนี่ มันต้องออกเสียงแบบว่าไม่อินเตอร์
ใช่ พี่แบกน้องไหมเมื่อคืน น้องแบกพี่จ้านะคะภูมิใจกันเลยพี่องเลสวัสดีค่ะทุกคนภูมิใจกันได้เลยเมื่อคืนหนูสติดีที่สุด 100% อาจจะไม่ 100% แต่ว่า
98อ่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนแฟดเพราะปกติเราจะเป็นแฟดไงปกติเราจะเป็นคนที่ทุกคนกลัวว่าแบบมีน่าเอาแล้วมีน่าเอาแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อคืนคือ ลูกมันมีเก่งมากหนูบอกเลยลูกมันมีเก่งมากนะคะจริงๆ พูดว่าแบกไม่ได้มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบกอาจจะเป็นการลากกันการลากกันนะคะ เอามาตอดนะคะ
อุ้ยแม่
Sexy naughty bitch and me sexy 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 ในด้อมคือกลัวมากกลัวลูกแฝดเอาไม่เป็นไรเข้าใจได้ที่ว่ากลัวเพราะว่า จากที่ผ่านมามันก็น่ากลัวจริงๆ <laughs> ประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าคนเรามันสามารถพัฒนาได้ เราตลกมากคือปอยมาจริงอ่ะ ยายปอย
อืม
คือไม่คิดว่าจะมาจริงๆเพราะว่ามันตอนที่ ทุกคนอยู่ในไลฟ์ปอยใช่ไหมตอนจังหวะนั้นนะทุกคนอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นเกิร์ล
มามี มามีสวัสดีค่ะมามีค่ะ อย่าให้ลูกรับบทเจ้าภาพถูก เปิดมาก็น่ารักเลยขอบคุณนะคะ ใช่คือถ้าเป็นรับบทคือเราไม่ได้อยู่ในคาบเจ้าภาพแล้วไงเราไม่ต้องรับแขกทุกคนแล้วเราไม่ต้องเทคทุกคนแล้วเราก็เลยโอเคเราพอที่จะพยุงตัวเองได้อยู่ถ้าเป็นในบทบาทของคาบเจ้าภาพเนี่ยน่ากลัวมากเพราะเราต้องรับแขกเราต้องส่งแขก เราต้องชนกับแขกไงอันนั้นอะ อยู่ๆปอยก็แต่งหน้าใช่แล้วชีมาจริง และชีมาจริงๆ แต่งหน้าไปกินข้าวต้มถูกปอยมากินข้าวต้มค่ะปอยไม่ได้ออกมาเที่ยว คิดถึงมามีจังเลย จังหวะปอยรับโทรศัพท์ตลกมาก โบบะมาก ว้าว เป็นไงลูกสนุกค่ะ enjoy ค่ะแม่ Hola Brasil Hi Interfan นะคะ How are you today? Have you eaten anything yet? มันต้องเป็นตำนานถูก อ่ะมามีบอกว่าเพลงโปรดมามีละเห็นไหมล่ะ
อ่ามาเลยค่ะมามี
นี่ taste มามีมากเพลงนี้ taste มามีมาก มามีหนูก็เป็นสายแฟตเหมือนกันนะคะทุกคน ค่ะ
By the shower
คุณแม่หนูก็ตัวตึงอยู่นะตอนที่หนูเด็กๆคุณแม่หนูก็ตัวตึงนะคะ
Set me on fire ไป
I believe in love
รู้เลยกระเทยเปิด
แล้วแม่หนูชีชอบมาก
ลืมตาลง
ชีเป็นแบบ2000ไงยุค2000ชีก็บล็อกตาฟ้าอยู่นะคะ
อ๋อมีนะ
ถูก ชีก็เมทัลลิกอยู่นะ
เออครูโทนเหรอ
ใช่ชี cool tone ชีแบบ เอวต่ำกางเกงยีนอะไรอย่างงี้ชีก็ตัวตึง
ไม่มีหน้ามาตรงให้หน่อย ตรง You know Set me on fire วันนี้เราแต่งหน้ากันช้าอยู่นะ
ใช่เราแบบ feel เมามอยคือมีเวลาเยอะก็อย่างนี้ละ <laughs> คือเวลาเยอะก็จะเป็นแบบนี้พี่มีนา let's go to Indonesia. Oh, if I have a chance I will นะคะ I want to go to everywhere เลย right now อย่าพูดความจริงสิคะเอาแม่ว่าอย่าพูดความจริง พูดเป็นคนไม่โกหกไม่โกหก ช่วงนี้ไลฟ์ไม่เตือนจริงหรอคะ เราจะเป็นเพราะอันนี้ช่องสำรองด้วยหรือเปล่า น่ารักมากขนาดแต่งหน้าไม่สขอบคุณนะคะต้องให้เครดิตช่างแต่งหน้าแล้วแหละอย่างนี้นะคะพี่ฮาร์รี่พี่ฮาร์รี่ แบมละมีน่าพี่แบม พี่แบม พี่แบมไปแต่งหน้าค่ะ เจอชุดพี่หยกไปนี่ไม่ห่วงมีน่า คือเราเน้นเต้นแต่เรารู้แล้วว่า ถ้าไปรอบหน้าเราถ้าชีจะแต่งกันมาแรงขนาดนี้เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอเลยคือชีไปเน้นเต้นเมื่อวานเพราะว่าชีเห็นว่าไปอาบา พูดไม่ได้ไปร้านพี่พลอยก่อนนะคะ ก็เลยคิดว่าเออชิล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 แต่ว่าเพื่อนชิลกี่โมง ไว้ใจกันไม่ได้เลย พี่หยกเสียวมากจริงๆแต่ถ้าหนูใส่ชุดนั้นหนูว่าห
เสี่ยวกว่าเหรอ
นูน่าจะเดินออกจากโรงแรมไม่ได้ จริงๆคือน่าจะเดินออกจากโรงแรมไม่ได้เลย
อันตราย
ไม่ได้เลยจริงๆคือมันจะเป็น feel แบบว่า คือโป๊โป๊แบบ 200% อะ ใส่ช้างดาวไปใช่ค่ะเมื่อคืน ใช่จะเป็น feel โอมากาเสะ เป็น feel แบบว่าเชฟบะเชฟเสิร์ฟนะคะ ถูก อุ้ยอยากฟังเพลงนี้เลยอ่ะแม่
เพลงไหนลูก
ลาลาลา ลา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 มันคือชื่อเพลงว่าอะไรนะ I just can't get you out of my head แล้วคนส่งคำเชิญมาเยอะมากคืออยากไลฟ์ด้วยเหรอ
ชิม ดีนะนัดกัน10 โมงอ่ะ
โธ่ เดี๋ยวนะ
จำชื่อได้ด้วยเหรอ ลองกดไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ ตอนนี้น้องกำลังหาเพลงอยู่นะคะทุกคน
หาเพลงแบบเคร่งเครียดอันนี้แหละ
ไปค่ะ มาแล้ว
เฮ้
เอ๊ะอารมณ์มันค้างๆอยู่หรือเปล่า
เฮ้ เฮ้ <laughs> ไม่พอมันมาแบบยุคนี้เพลงยุคนี้ไงก็เลยแบบ เพลงนี้คือชอบมาก
ลองไป
ลาลาลา I think about I just can't get you out of my head เฮ้ย เฮ้ย <laughs> บูดบูด ลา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  โคตรจะ taste เห็นไหมล่ะ เรา taste ได้หมดไม่ว่าจะเป็นใส่ฝอไทยบ้านแกมมี่โกหมอลำเราก็ชอบเราได้หมด เราได้หมดเลยนะคะ เฮ้ย
ลองไปลูก
Just to be there in your arms ไป watching คือเป็นคนฟังเพลงหลาย taste เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ทุกเช้าที่ตื่นมาคือตื่นมาพร้อมกับเสียงเพลงเลยจริงๆ
อืม
แล้วคือคุณแม่จะเปิดแล้วแต่อารมณ์ชีเหมือนกันว่าอารมณ์ชีวันก็จะเป็นแบบนี้อะเป็นประมาณนี้บางทีก็จะเป็นเพลงไทยแบบปกติสากลปกติบางวันตื่นมาพร้อมกับหมอลำเลยแบบว่าแกมมี่โกอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วคือไม่เหมือนกันสักวันซึ่งเราก็จะตื่นมาแล้วก็จะรับเพลงทุกวันส่วนคุณพ่อ
อ่า อ่า
เป็นนักดนตรีชีก็จะเป็นทาง rock and roll เพลงฝรั่งแบบ
อ่า
มีขั้นนั้นด้วยนะคะคือก็เลยเป็นเด็กที่ ฟังเพลงทุกแบบเลยจริงๆตั้งแต่เด็กๆ ทั้งแบบแจ๊สเอลวิสอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเล่นหมดเลยแล้วก็แบบ rock and roll ที่แบบ hard rock อะไรเงี้ยคือเล่นหมดเลย ซึ่ง มันมาซึมที่เราด้วยไงเพราะว่าเราก็อยู่ตรงนั้นด้วยอะ Set me free. คุณแม่ใช่ หมอลำมันอยู่ในสายเลือดใช่ ลูกเลยหนักเลยคราวนี้ถูก คือมันเป็น feel รับหมดทุกอย่าง ศูนย์รวมเทที่ถูกต้อง จริง ๆ นะ คือทุกอย่างจริง ๆ
พี่ขอไปด้วยคัน มันลบ
I just can't get you out of my head. มีพี่น้องคนหนึ่งค่ะ มีพี่เป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นลูกคนละพ่อ เป็นพี่ชายคนละพ่อค่ะ คือนั้นคือพ่อหนุ่มไทยบ้านเลยอะ ตัวสูงมาก เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ว้าเพลง
ลืมไปเลยว่าจะพูดว่าอะไร
เออลืมไปเลย
พอเพลงนี้ขึ้นมาก็คือ
ช็อต ช็อตเลย แล้วแม่เฝ้าลูกสาว แล้วใส่ฝอกับไทยบ้านเลือกอันไหน จริงๆก็ชอบไทยบ้านนะเราเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย มันง่ายง่ายอ่ะใช่ไหม แล้วแต่วัน Tell me baby, 'cause I need to know how because my loneliness is killing me and I still believe, still believe.
It's me. เออ เสิร์ฟอินเตอร์ว่ะ
<laughs> My mind, give me a sign. ตีฉันอีกสักทีท่าลก เห็นไหมล่ะ ชีแปลเพลงด้วย ขี้แซวมากจริงๆ แฟนคลับขี้แซวมาก แซวเก่งมากๆ ใช่คือชอบไทยบ้าน เพราะว่าแบบเป็นคือถามว่าลุยได้ไหมก็ลุยได้ แต่อาจจะติดแบบเย้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปทำได้ไหมทำได้ไปได้ใช่
เออแต่ไป แต่สู้สุด
สู้ชีสู้ชีชอบ adventure อยู่แล้ว ขี้แซวมาก ขี้แซวมากจริงๆ When I'm not with you, I lose my mind.
เลิศ
Give me a sign.
เออ
Hit me baby one more time.
นี่top 5 Grand Voice หรือเปล่าคะ
ใช่ ก็งงอยู่ว่าทำไม
ถ้าวันนั้นเสียงไม่แหบ
ถูกทำไมถึงไม่เข้า ทุกคนงง กรรมการงงว่าทำไมถึงไม่มีมีน่าใน Grand Voice จริงๆ ทุกคนงงหมดเลย เสียงมดกัดร้องไงคะอู้ ยาฮู เสียงมดกัดร้องอย่างนี้ค่ะยาฮูเจ็บมากอย่างนี้ ใช่ทุกคนคือเดี๋ยวจะแถลงข่าวเรื่องพานทองก่อน It's killing me now, but you know I still believe. คือเรื่องพานทองเนี่ย คือจริงๆอะมีไลฟ์วันนี้ใช่ไหมคู่กัน แต่ว่าเหมือนเขาอะจะเอา top 5ไปไลฟ์ก่อน ซึ่งเขาเปลี่ยน plan เพราะฉะนั้นหนูก็เลยจะได้ไลฟ์อีกวันหนึ่ง ที่ไม่ใช่วันนี้แล้วพี่แบมจะได้ไลฟ์คนเดียววันนี้ค่ะ พี่แบมงอแงอยู่ตอนนี้นะ แต่ว่านั่นแหละเหมือนเขาอยากจะให้ top 5ไปก่อน เป็นแบบไลฟ์เดี่ยวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วหนูก็เลยจะได้เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นไลฟ์คู่นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นคิวตอนไหนนะคะ ใช่เขาเพิ่งเปลี่ยนเลย Hit me baby one more time.
เห็นไหมล่ะ มันดี มันรันแบบว่า
Game start. เตรียม train ใช่หนูเห็นอยู่ว่าทุกคนเตรียมพร้อมกันมากทั้งแบบลงโพสอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นแบบว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องของคิวเนาะแบบเรื่องของแบบว่า ของแบรนด์เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ทุกคนอย่านอยนะเดี๋ยวได้ไลฟ์คู่กันแน่ๆเดี๋ยวได้ไลฟ์คู่กันแน่ๆนะทุกคนค่ะเขาต้องการให้ top 5 ไปก่อนนะตอนนี้ จาก00มา Gen Z ถูกคือเป็นเพลงแบบรวม mix ทุกวัยทุกรุ่น
มิกยิ่งกว่า
อาพะเจือพะจือ Say good night พีเซีย เพเชียซ่า Good night Precious Good night Selamat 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 เต้นลง TikTok หน่อยค่ะสำคัญชีวิต
ทุกคนอยากให้น้องทาปากสีอะไร
อะปากสีอะไรโหวต มีคนพิมพ์ว่าสีฟ้าวะ
ได้
ว้า ม่วงม่วง
คนนี้ไหมคะคนนี้
ม่วง วายแรงมาก
<laughs>
น่ากลัวมาก
เขียวสวยพี่เห็น
เอาดีนะคะทุกคนมีผลต่อการใช้ชีวิตมากนะคะ จุจีชมพู ชมพูที่หนูหาไม่เจอทุกคนหนูหาชุดเจอแล้วหนูจะใส่วันนี้ ทุกคนจำได้ไหมตำนานชุดถ่ายนั่งร้องไห้ ชีเจอแล้ว ชีเจอแล้วแล้วจะใส่วันนี้ด้วยนะคะ นี่แหละ ชุดห้วยขวาง 2005 หายร้องไห้อยู่สงขลา แต่ชีลืมไว้ในกระเป๋าที่กรุงเทพ
โอ้
นั่นแหละ
เลิศ เรื่องราวดีๆ
เรื่องราวดีๆเวอร์
ไปเจอไปเจอ
Selamat siang อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
หลบปะ เลื่อนให้พี่แบงก่อน
เดินมาก่อนเดินมาก่อน
เลื่อนมาก่อนลูก
ใครมาก็ไม่รู้ ใครมาก็ไม่รู้ ใคร วะ Come to Indonesia มีน่า I will if I have a chance นะคะลองให้ฉ่ำถูก ตำนานหนูเอามาแล้วถูก ตำนานโดนกดราคา ไปต่อราคามากดจะได้ราคานี้
ข้างบนข้างบน ไปซื้อที่ห้วยขวางเหรอ
ใช่ ปีนต่อราคาด้วย แล้วชีตั้งใจว่าจะเอาไปใส่ว่ามันเป็น feel แบบว่าชุดมันมีความแบบเป็นเกรดเป็นอะไรมันมีความเป็นคลื่น
อืม
ก็เลยคิดไว้แล้วว่าเออสงขลาเจอกันชุดนี้ แล้วสวยมากมันขึ้นหุ่นมันมีอยู่ชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุป พอไปถึงห้วยขวางปุ๊บชีว่าชีจะใส่เลยว่างานสปอนเซอร์งานแรกคือสีชมพู แบบนี่ล่ะ เปิดกระเป๋าปุ๊บ ไม่มีเอา ชีหาแล้วชีแบบว่าชีนอนน้อย ชีเพิ่งลงเครื่องมาชีก็แบบชีเวียนชีหมุนอะ ชีร้องไห้เลยค่ะ ชีร้องไห้เลย
โอเค
โอ้ยชีสวยจัง
เราต้องเติมเข้ามาอีกนิดนึง
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์คู่แล้วนะทุกคน น้ำตาที่หาย คือตอนแรกว่าจะ
พี่แบมกินข้าวยัง
ไม่ได้ให้ใครรู้หรอกว่าร้องไห้แต่พี่แบมไลฟ์อยู่
แป๊บนึง จะทาสีนี้ไปก่อนแล้วไปม้วนผมแล้วก็เดี๋ยวมาเติม
ได้ค่ะ
ขอทาตอนขอพัก
ยัง If you don't wanna see me dancing with somebody ระวังแก้ว Not believe it. บอกรักด้อมคู่รักด้อม XoNa นะคะขอบคุณที่คอย support กันนะครับรักมากๆเลย รักด้อมมีน่าด้วย รักทุกคนเลยนะคะ รักมากๆด้วยนะคะ support กันตลอดไปเลยได้ไหมคะ
ช่วย
ช่วย support กันตลอดไปเลยได้หรือเปล่า ด้อมมิจจี้ แป๊บนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวนะเครื่องรอนผมอยู่ใส่เนาะ